กราบสวัสดีครับทุกคนกราบสวัสดีชาว LINE เกมเศรษฐีทุกคนด้วยนะครับผมคลิปอัปเดตเกมเศรษฐีในวันที่ 28 เดือน 3 ปี 2566 นะครับผมขอคนละ1ไลค์1การกดติดตามและ1คอมเมนต์พูดคุยด้านล่างได้เหมือนเช่นเดิมว่าคิดเห็นประการใดกับการอัปเดตในครั้งนี้นะครับผมโอเคเรามาเข้าเรื่องกันดีกว่าอีเวนต์นี้มันก็เป็นอีเวนต์จี้เครื่องรางนะครับทุกคนแล้วผมก็รู้สึกว่ามันจะมี2ชิ้นที่เข้ามาใหม่นะครับนี่ครับ Money Gun ของโดรนก๊อปปี้นะครับผมสร้างแลนด์มาร์คเพิ่มยกเว้นค่าผ่านทางและเพิ่มค่าผ่านทางพื้นที่ที่แพงที่สุด2เท่านะ ฉันจะยิง Money Gun แล้วก็อีกชิ้นหนึ่งเป็นแทมโปลีนของโดรนก๊อปปี้นะครับทุกคนสร้างแลนด์มาร์คเพิ่มค่าผ่านทาง2เท่าแล้วก็เลือกย้ายไปพื้นที่ที่ต้องการนะชิ้นนี้นี่รู้สึกว่าจะเหมาะกับผมนะไหนดูซิมีอะไรมาบ้าง มีของใหม่มา2ชิ้นนะทุกคนมีของใหม่มา2ชิ้นแล้วก็โดรนก๊อปปี้ Guardian นะถ้าใครยังไม่มีก็สามารถหาได้นะครับทุกคนแล้วก็โดรนก๊อปปี้ระเบิดนะจริงๆมันมีเวอร์ชัน dark แล้วนะครับสำหรับโดรนก๊อปปี้ระเบิดนะ แล้วก็ปืนหมัด power แมวเหมียวเอ๊ะ คุณมาถูกอีเวนต์ปะเนี่ย ปืนหมัด power แมวเหมียว เอ้ยเขาเป็นโดรนกันหมดเลยนะนี่ แมวมาไงเนี่ย <laughs> สงสัยจะมาผิดเว้นนะครับสิ่งที่เราต้องตามหานะต้องตามหา A บวกแทมโปลีน2ชิ้นแล้วก็ A วิญญาณของโดรนก๊อปปี้นะครับ3ชิ้นนะเพื่อที่จะแลก Super Money Gun S นะครับทุกคน แล้วก็ต้องใช้ Super Money Gun S ถึง4ชิ้นเลยนะเพื่อที่จะแลกของที่เราอยากได้นะครับแล้วก็ Limited Edition นะ มีมากันครบเลยนะยกเว้นโดรนก๊อปปี้ระเบิดนะ แล้วก็ตรงนี้นะครับสำหรับคนที่เติม Limited นะเอามาแลกของตรงนี้ได้นะครับถ้าเป็น Limited ถึงจะแลกได้นะตรงนี้ร้านค้าสะดวกซื้ออีเวนต์ login พิเศษนะครับเหมือนจะ login แล้วก็ไปรับที่กล่องจดหมายนะครับแล้วก็เวลาตรงนี้นะรู้สึกว่าเหมือนจะได้5กล่องเลยนะโอ้โห5กล่องเลยนะเข้าเกมมาตอนนี้ก็รับได้เลยนะโหมี600หินเพชรด้วยแล้วก็มี100เพชรนะ เหมือนจะสุ่มแล้วก็มาแลกของตรงนี้นะครับ อีเวนต์การเล่นเกมก็ไม่มีอะไรนะเดี๋ยวเราไปดูเปอร์เซ็นต์ จี้เครื่องรางใหม่ก่อนนะ จี้เครื่องรางอันดับมาใหม่นะครับนี่ครับชิ้นแรกนะ Money Gun ของโดรนก๊อปปี้นะครับทุกคนเมื่อฝ่ายตรงข้ามสร้างแลนด์มาร์คโอกาส 45% นะสร้างแลนด์มาร์คเพิ่มแต่ว่าเปอร์เซ็นต์การเติบโตเนี่ยบวก 10% เลยนะครับทุกคนและเมื่อตกพื้นที่ของฝ่ายตรงข้ามหลังยกเว้นค่าผ่านทาง 80% เพิ่มค่าผ่านทาง2เท่าในพื้นที่ที่แพงที่สุดของเรานะครับเหมือนจะยกเว้นค่าผ่านทาง2รอบนะแต่ว่าถ้าโดนสาปไปไอ้ตรงนี้มันก็ไม่มีประโยชน์อยู่ดีนะ <laughs> ถ้าเราเป็นหุ่นไล่กามันก็ไม่มีประโยชน์อยู่ดีนะสำหรับตรงนี้นะครับแล้วก็ชิ้นที่2นะครับแทมโปลีนของโดรนก๊อปปี้นะ เมื่อตกพื้นที่ของฉันเพิ่มค่าผ่านทาง2เท่าแบบ 100% เลยนะครับและโอกาส 55% เลือกย้ายไปพื้นที่ที่ต้องการนะเปอร์เซ็นต์สูงอยู่นะครับ 55% และเมื่อฝ่ายตรงข้ามได้รับแลนด์มาร์คโอกาส 50% นะครับสร้างแลนด์มาร์คเพิ่มแต่ว่าไม่มีเปอร์เซ็นต์อัตราเพิ่มนะถ้ามันไม่ติดก็คือไม่ติดเลยนะเหมือนอดูบีสนะครับ 50% ตรงนี้นะ แลนผุดนะผมจะมาหาชิ้นนี้นี่แหละไอ้แทมโปลีนของโดรนก๊อปปี้นะครับทุกคนเอามาใส่กับอดูบิสตัวนี้นะนี่ผู้พิพากษาอดูบิสนะครับเอารองเท้า drop Super Dimension ออกนะแต่จริงๆเซตนี้ของผมก็พอเล่นได้อยู่นะแต่ว่าจะหาแลนผุดเพิ่มนะครับหาแลนผุดเพิ่มเอาไว้กันพวก victory นะครับทุกคน เราไปดูส่วนของร้านค้าก่อนนะร้านค้าลึกลับนะครับอันนี้ก็ให้ซื้อ A บวกนะ อันนี้ให้ซื้อ A บวกนะครับน่าจะออกชิ้นเดียวเหมือนเดิมนะครับทุกคน <laughs> อย่างที่บอกนะครับใครเปิดได้2ชิ้นเนี่ยบอกผมหน่อยนะผมอยากรู้จริงๆเลยมันจะมีคนเปิดได้ไหมไอ A บวก 2% เนี่ยแล้วก็ flash sale นะครับ flash sale อันนี้ขายเป็นอะไรเนี่ยแพ็คเยี่ยงรางล้มละลายแล้วก็ victory นะ <laughs> สุ่มข้างในมีอะไรบ้างก็ไม่รู้นะครับ เขาน่าจะมีบอกในอัตราสุ่ม ตรงนี้ก็ตามหาของที่ขาดเหมือนเดิมนะ ก็ไม่มีอะไรนะครับแล้วก็ซื้อ limited 35 บาทเหมือนเดิมนะ ตรงนี้ร้านค้าพิเศษ ก็ไม่มีอะไรนะไม่ค่อยมีแสงที่แบบว่า ผมถูกใจสักเท่าไหร่ ร้านค้าจี้และการ์ดนะก็ไม่มีอะไรนะครับ ไม่มีอะไรนะตรงนี้ก็ไม่มีอะไรนะอัตราสุ่มนะทุกคน อัตราสุ่มน้ำยา Limited Edition นะ 0.001% แล้วก็ Super Money Gun นะครับ S นะ 0.001% นะครับทุกคนแล้วก็เทมโปลีน A บวกเนี่ย rate ออก 1.1% นะ 1.1% นี่ก็หินอยู่นะครับแต่ว่าถ้าดวงดีนี้ก็ได้เยอะเหมือนเดิมนะแล้วก็วิญญาณของโดนก๊อปปี้ A นะครับ 2.9% โหย rate ออก A นี่เปอร์เซ็นต์เดิมตลอดนี่ครับตัวสุ่ม A บวกที่ต้องเติมนะคือ A บวกชิ้นเดียวเนี่ยมันมา 98% อยู่แล้วไม่ 98 ก็ 99% น่ะแล้วก็2ชิ้นเนี่ยไม่รู้มันจะกี่เปอร์เซ็นต์นะ <laughs> มันเปลี่ยนแค่2ชิ้นนะครับทุกคนแล้วก็ตัวสุ่มจี้ข้างล่างนะครับเติม35 บาทนะ ที่เป็น victory นะครับทุกคนมีเรือผี 1.5% โอ้โหมีแต่ของออกยากๆนะ jetpack ทาสีนี่ 0.8 นะครับบัตรเชิญ drop นะ 0.3 แล้วก็หมวกไทเทเนียมโจมตีนะครับ 0.05% แกนแม่เหล็กเลือดไหลนะครับ 0.1% โอ้โห มีแต่ของยากนะไม่ต้องเติมหรอกครับเชื่อผมไม่ต้องเติมนะแล้วก็ตรวจสุ่มจี้ลบละลายนะครับ ไม่ค่อยมีอะไรดีเท่าไหร่นะโอ้โห ของดีๆก็ออกยากเกินไม่ต้องเติมนะทุกคน ไม่มีอะไรดีเลยครับในกล่องนั้นนะโอเคครับเราไปสุ่มกันดีกว่าไม่มีอะไรแล้วนะ เดี๋ยวขอไปขายจี้ข้างล่างก่อนเด้อ ขายจี้ขายจี้ ขายสัก 2-3 ชุดนะ หวังว่ามันจะปิดน้อยนะทุกคน รับมาเลยแล้วกันจี้ข้างล่าง จี้บงจี้บ้านไม่สนแล้วรับมาเลย นี่ก็เป็น A บวกสัก3อันมาเลยอะไรอย่างเงี้ย น่าจะมีเยอะอยู่นะและตอนนี้เซิร์ฟลื่นด้วยครับ เปิดไปยาวๆนะถ้าเปิดอย่างนี้แล้วคะแนน lucky ผมจะเต็มไหมเนี่ยเปิดตัวนี้แล้วมันได้คะแนนของขวัญไหมนะ โอเคปาไป40กว่าชิ้นแล้วนะยังไม่หมดเลยนะครับ ขอเป็น A บวกทั้ง2ชิ้นเถอะนะ จะได้แบบทำเว้นง่ายๆอะไรอย่างนี้ โอเคมาแล้วนะครับ <laughs> มาแล้ว4ชิ้นนะขอเป็น A บวกหมดเลยได้ไหมเนี่ย4ชิ้นเนี่ยอันนี้ตรงจี้บ้านนะช่างมันนะครับ ขี้เกียจเปิดเองนะก็ต้องมารับอย่างนี้นะครับขอเป็น A บวก2ชิ้นก็ได้ ไปโอ้โหมา1ชิ้นนะสำหรับ A บวกนะครับก็ยังดีอยู่ดีกว่าแบบไม่มีอะไรมาเลยนะ ไอ้ตรงนี้ก็ ร้านค้ากล่องสะดวกซื้อที่เราต้องล็อกอินนะครับ ผมเปิดได้ผลไม้เหรอ คืออะไรนะ โอ้โหแลกได้ทองนะ ผลไม้ไม้เสียบ ผลไม้เสียบไม้ดิ <laughs> ไม้เสียบแล้ว <laughs> โอ้โหคะแนน lucky เต็มจริงด้วยนะ น่าจะเข้ามาเปิดก่อนนะแล้วเปิดไปเยอะด้วยสิที่ข้างล่างเฮ้เสียดายเลย ตึ๊บโอ้โหไม่ใช่ ขอ A บวกได้เปล่าโอ้โหมาเป็น S เลยนะ อึ๊บชึบไม่ใช่ โอเคครับถึงเวลาของจริงแล้วนะเราได้ A บวกมาฟรีๆ1ชิ้นจากไอเทมที่เราดองไว้นะครับทุกคน ID นี้มีอยู่ 27,400 เพชรนะไม่รู้ว่ามันจะปิดที่เท่าไหร่นะครับเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับทุกคนไปครับ ชิ้นแรกเอ้ยนึกว่าชิ้นแรกจะมาเลยแต่ไม่ใช่นะ นิ่งกริป นิ่งกิฟ โห นิ่งนะนิ่งจัดเลย นี่มาแล้วนะครับ A บวกชิ้นที่2นะ ไปต่อครับB ล้วนเลยเหรอ โอเค เงามาแล้ว1อันนะครับ โอเค A บวกมาอีกแล้ว1อันนะทุกคน ได้อยู่ได้อยู่ มาอีกไหมเอ๊เป็นเงามาแทนนะ ใบโคเวอร์4แฉก <laughs> ตึกโอ้โหมาแบบแพ็คคู่เลยนะเงารอบนี้ A บวกเอ้ย มารัวๆนะทุกคน ผมได้มาเท่าไหร่แล้วเนี่ย4ชิ้นแล้วนะครับ ขาดอีก4ชิ้นผมก็จะปิดจี้แล้วนะ ดีมากเลยนะไวนะครับถือว่าไวจัด แต่ว่าอย่าเพิ่งดีใจไปหลังๆมันอาจจะออกไม่ดีก็ได้นะ ดุบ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  นี่แหละเอ้ไม่ใช่นะ Lucky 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 ตึ๊บ ขอมีแสงมาหน่อยได้เปล่าสักอันนึงอะไรอย่างงี้ เดี๋ยวใช้3อันเลยนะ <laughs> อยากจะใช้3อันเปิดเป็น A บวกจริงๆเลย ไปครับ ไอ้น้ำหอมมานะ A บวก ขอมีแสงหน่อยโอ้โหไม่มีแสงไม่ได้ลุ้นเลยนะ ขอมีแสงหน่อยตึ๊บตึ๊บตึ๊บโอ้โหเป็น S มาเลยรอบนี้ B โอ้ย A โอ้ยพอเราดีใจปุ๊บมันไม่มาให้เราเลยนะ <laughs> พอเราดีใจปุ๊บมันไม่มาเลยนะมาเป็น A บวกอะไรก็ไม่รู้นะ เริ่มเงียบเริ่มเงียบ เริ่มเงียบนะ นี่แหละโอ้โหไม่ใช่ มันเงียบไปนานแล้วนะ ตึ๊บตึ๊บตึ๊บโอ้โหยังไม่ใช่อีก นี่แหละโอ้โห กว่า A บวกจะมาสักอันหนึ่งแต่ก็ไม่ใช่นะ ยังอีกเหรอ นาฬิกา โอ้โหมาแล้วนะครับชิ้นที่5นะขาด3ชิ้นนะครับทุกคน โอเคเดี๋ยวกดคะแนนของขวัญก่อนนะ จึ๊บ ขอมาโผล่ในนี้สักอันหนึ่ง กด A บวกเลยสัก2ทีนี่แหละไอ้นาฬิกากดอีกที ปึ๊บโอ้โห A บวกอะไรก็ไม่รู้ น้ำหอมมานะ เงามาแล้วนะ ขอเป็นแสงนี่แหละต้องมาสักชิ้นละ <gasps> มา2ชิ้นเลยทุกคน เกมอวย เกมอวยอะ เกมอวยสุดๆ <laughs> ขาดชิ้นเดียวนะ น่าจะใช่นะทุกคน โดนก๊อปปี้การเดียนไม่สิจะเอาโดนใหม่ เดี๋ยวดูก่อนนะว่าขาดชิ้นเดียวจริงไหมนะ ขาดชิ้นเดียวนะครับ เฮ้ยขาดชิ้นเดียวเองแต่ว่า A เราขาด2ชิ้นนะ A บวกเราขาดชิ้นเดียวนะครับ A บวกชิ้นเดียวจะไปปิดที่เท่าไหร่กันนะ โดนไปเท่าไหร่เนี่ย โดนไป 2,000 เองนะตอนนี้ 2,400 นะ โอ้โหรอบนี้ไม่มาเลย <laughs> ฟุกนะรอบนั้น <laughs> ฟุก หมุนแล้ว <laughs> เซิร์ฟหมุนแล้ว โอเค A บวกมาหน่อย A ขาดชิ้นเดียว เราไปซื้อในนั้นได้นะร้านค้าลูกอมดาวนะครับ โอเคเต็มแล้วนะ เปิดตรงนี้ออกสัก2ทีนะ น่าจะปิดแล้วนะครับทุกคน อีเวนต์การเล่น ไม่มีเลยแฮะโอเคแสดงว่าเราสบายใจที่จะไปซื้อในร้านค้าลูกอมดาวได้นะครับไม่ต้องไปเล่นนะ ซื้อมาเลย 2,000 ลูกอมดาวจริงๆดองลูกอมดาวไว้ดีกว่านะครับ <laughs> ไอ้ตรงเนี้ย500เพชรเลยนะ500เพชรเลยนะครับเพราะว่า rate การันตีลูกอมดาว 4,000 ต่อ 1,000 เพชรนะ โอเคครับแลกไปเลย ต้องแลกแบบใจเย็นนะทุกคนเดี๋ยววืดนะ นี่มาแล้วผมจะเอาแทมโบลีนของโดรนก๊อปปี้นะ ไปครับ แล้วก็ตรงนี้กล่องฟรีนะแลกได้3อันแม่ งกไปไหน งกไปไหนถามหน่อย4อันก็ไม่ได้นะ3อันเหลือจะเชื่อ โหราชา double แกไม่เด็กเลือดไหล เคยเปิดได้มาแล้วนะครับ1ทีมันก็มีโอกาสออกอยู่โอ้โหรองเท้าชิ้นสุดท้ายเป็นอะไรปึ๊บโอ้โหราชา double เฮ้ย มาแต่ของเดิมๆนะเดี๋ยวเราไปอัปเกรดกันก่อนนะอัปเกรดตัดการ์ด40ไหนดูสิเรามีเอฟเฟกต์อะไรบ้างเฮ้ยเรามีตกเมืองแล้วได้เงินอยู่แล้วนี่ โอเคอันนี้ตัดการ์ดนางฟ้าที่มาตกเมืองของเรานะตัดทุกเมืองนะสำหรับอันนี้นะโอ้โหผมเอาใส่แทนนี้เลยดีกว่า เอาใส่แทนสาบนี่ เอามาเล่นแล้วก็ตกเมืองแล้วก็โยกเมืองแล้วก็ห่อเหินนะ โอเค คลิปนี้กี่นาทีเนี่ยเฮ้ยคลิปนี้สั้นนะเอาไปเล่นกันสักทีไหมไปเล่นกันสักทีดีกว่าเจอกันด่านโดนมาสเตอร์ ไปครับ ขอจะเจอโหดนะขอเจอกากวะเดี๋ยวสู้ไม่ไหว มาครับคู่ต่อสู้โอ้โห บอทปะเนี่ย
ดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน
<laughs> บอทปะเนี่ย
เย้ ได้เล่นเป็นคนแรก ทอยลูกเต๋าเลย มาเล่น LINE เกมเศรษฐี
เดี๋ยวเราจะให้เขาสร้างบ้านเยอะๆนะ 50% ของเรามัน skill เหมือนอนูบิสเวอร์ชั่นธรรมดานะแต่เดี๋ยวก่อนทอย12ออก6เนี่ยนะ
ตาฉันแล้ว
12โชว์ไปคมๆเฮ้ย
6
แปลกๆ แปลกๆนะ12แบบคมๆออก6
เลือกพื้นที่
2รอบเลยนะนี่ย้ายไปพื้นที่ที่ต้องการนะโอ้โหพูดดีๆขาดอีกแล้ว <laughs> ไปครับ
โปรดเลือกพื้นที่
เหาะเหินไหมนี่เหาะเหินแบบคอมโบนะทุกคนดูดิเป็นไงของจริง นี่แล้วเราก็จะมาสร้างตรงนี้ นี่ติดตั้งพื้นที่เอฟเฟกต์หมอกไว้เยอะๆโหครบเครื่องแล้วนะสำหรับอนูบิสผมเอาไปลงลีกได้อยู่ เขาไม่ใช่บอทนะ เขาไม่ใช่บอทนะครับเป็นผู้เล่นนะ อยากให้เขาสร้างบ้านหน่อยผมจะเอาแลนผุดนะ12ไปแบบคมๆโอ้โหกว่าหมวกจะออกนะต้องถอยถึงรอบ3กันเลยทีเดียวนะครับอ้าวเราเตะเขาไปแล้วอะ ไม่นะ เดี๋ยวไปเจอคนใหม่ดีกว่าคนนี้ไม่ค่อยโหดเท่าไหร่นะ กลับเมืองไหม กลับเมืองนะทุกคนหู 55% นี้อย่างตึงนะออกอย่างดีนะ
โปรดเลือกพื้นที่
ดูดเขาลงมา โอ้โห ตัดทุกเมืองนะครับ เดี๋ยวขอเล่นอีกหนึ่งตานะทุกคนตานี้ไม่ตึงนะไปครับเล่นอีกครั้งหนึ่งโอเคเจอน้องมาร์ตี้โอ้โห มาดีมาดีเรามีแลนผุดนะมาร์ตี้ตัวนี้มีแลนผุดแล้วนะ ผมจะดูการอัตราการผุดแลนนะทุกคน 50% เนี่ยผุดดีหรือเปล่า อันดับแรกเราลองสร้างพื้นที่ไว้เยอะก่อนโอ้โดดเลยนะรอบแรก
โปรดเลือกพื้นที่
สร้างหมอกไว้ด้วย เดี๋ยวโดนมาตี้เหลี่ยม
12ตาฉันแล้ว
โดดโอ้โหยืนแอค อาดูบียืนแอคนะ ผุดไหมนี่ผุดแล้วนะ หลังเดียวก็ผุดเลยผุดอีกไหมผุดครับโอ้โห ผุดตามเป็นเงาเลยนะสำหรับโดนก๊อปปี้ของเราเป็นไงของจริง 50% ก็ผุดนะดูดิ รอบนี้ไม่ผุดแล้วนะเอ้ยก็ได้อยู่แหละ ถอย10ไปแบบ double เอ้ยไม่เบิ้ลนะ เดี๋ยวผมจะเอาคอนเสิร์ตเขาออกก่อน เอาหลังนี้ดีกว่า โอ้ยเราได้สร้างแลนด์มาร์คและหอเหิน ไปเลย
สร้างแลนด์มาร์คโปรดเลือกพื้นที่
ผุดไหม เอากลับเมืองนะ ผุดไหม เนี่ยผุดอีกแล้วนะครับโอ้โห 50% ก็เอาเรื่องอยู่นะ
2
เขากลับเมืองอีกแล้วผุดไหม ผุดอีกแล้วนะโอ้โหของจริง ผุดรัวๆผุดไหม
ตาฉันแล้ว
โอ้โหไม่ผุดนะ <laughs> โอ้โหหมวก 63% ทำไมมันถอยเน่าอย่างนี้เนี่ย โอ้โหแล้วยืนแอคอีกแล้วอะดูบีท 80% แล้ว
10
นี่ โอ้โหเขามีโล่นะ
เสี่ยงดวง
ดูบีทยืนแอคอีกแล้วอะ ไม่นะ
ฉันแล้วสร้างแลนด์มาร์ค
โอ้โห12ไป
9
โอ้ย บ้านเราต้องเยอะทำไมไปลงตรงนั้นนะ โหอย่างแพง
ไม่นะ
เดี๋ยวนะ <laughs> บ้านตั้งเยอะทำไมมาลง <laughs> โอเคพุทธ
12
โอ้โหไม่ผุด2รอบแล้วนะ 50% มันก็มีอะไรเกิดขึ้นได้อย่างนี้แหละ เขาจะทอยเบิ้ล2แน่เลยนั่นไงผมว่าแล้ว โหย นี่ผุดแล้วนะ50 50อะมาดิ
Double
ผมเบิ้ล2อีกแล้วเหรอ
ตาฉันแล้ว
นี่ทอย2นะ
Double 2โปรดเลือกฟังก์ชันพิเศษ
เอามาหลังนี้ดีกว่าเดี๋ยวผมจะเตะเขานะ
เลือกพื้นที่
ได้ห่อเหินเนี่ย
สร้างแลนด์มาร์คโปรดเลือก
โอเค
ตาฉันแล้ว
ถอย8ไม่ก็9นะ
8
เตะไหมเตะไปแล้วนะ ฮะดูดเราไม่ติดนะทุกคนแต่ว่า อันนี้เราติดนะ
แลนด์มาร์คโปรดเลือก
ห่อเหิน หมวกเขาหมดแล้วนะ โอเคก็มีโอกาสออกมาตกแล้วเมืองเรานี่ไงออกมาตกแล้วเมืองเราออกมาตกเมืองเราดินี่ขังฟองไปเรียบร้อย ตัดการ์ดเรียบร้อยครับตายครับดอกนี้ไม่รอด
ตาฉันแล้ว
โอ้โหยังสู้อีกนะ ยังสู้อีกนะครับสำหรับ น้องมาร์ตี้ตนนี้ <laughs>
เลือกฟังก์ชันพิเศษ โปรดเลือกพื้นที่
กลับเมืองเราออกไหม โอ้กลับเมืองเราไม่ออกนะครับ ดูดมาโอ้โหเขายังมีป้องกันตายเหรอ
ตาฉันแล้ว
9 8
9
สวย
โปรดเลือกฟังก์ชัน
นี่มาหลังนี้ดีกว่า สร้างพื้นที่หมอกนะทุกคนโอ้คูนะดูบีทออกอย่างดีแล้วเราได้กลับเมืองนะครับ
โปรดเลือก
ดูดไปเอาให้ตายไปเลยดอกนี้โอ้ยแล้วเขามี 150M เลยหรือ มียกเว้นค่าผ่านทางด้วยนะโอ้ของจริงนี่ ของจริง วันนี้เราจะต้องไปแลนด์มาร์กนะมีลุ้นหอเหินนะครับดอกนี้
โปรดเลือกพื้นที่
ไม่ออกนะห่อเหินนะครับ เรียบร้อยครับ แตก ถือว่าแจ่มอยู่นะถือว่าแจ่มอยู่นะครับ แลนพูดนี้ออกอย่างดีนะครับทุกคน สำหรับจี้ใหม่นะโอ้โหสุดยอดนะ สำหรับในอีเวนต์นี้จี้ที่แนะนำนะครับสำหรับผมนะผมแนะนำเป็นจี้นี้นะครับ จี้เนี่ยเอาไว้เล่นกับอ n ดบีทผู้พิพากษาหรือว่าตัวน้องมีเมียนก็ได้นะ เอาไปเล่นกับมีเมียนก็ได้นะครับทุกคนเอาไว้เป็นแลนผุดนะแล้วก็โดนก๊อปปี้การเดียนครับที่แนะนำนะเพราะว่าเปอร์เซ็นต์ผุดมันสูงมากนะครับแล้วก็ป้องกันการทาสีด้วยนะดีมากนะครับสำหรับโดนก๊อปปี้การเดียนโดนก๊อปปี้ระเบิดผมแนะนำให้รอเป็นเวอร์ชัน dark นะครับ รออีกนิดนึงเป็นเวอร์ชัน dark ดีกว่าแต่ว่าไอ้หมัด power แมวเหมียวเนี่ยมันไม่ใช่โดนอ่ะมันแตก <laughs> มันหลุดมา <laughs> มันหลุดมาได้ไง ใครที่ยังไม่มีทอยหน้าหลังก็หาไว้ได้นะครับ หาไว้ได้นะครับทุกคนโอเคครับทุกคนสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับเพื่อนๆปิดกันไปเท่าไหร่เนี่ยก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยไว้ด้านล่างได้เหมือนเช่นเคยนะครับทุกคนสำหรับอีเวนต์นี้ผมปิดไปเท่าไหร่เนี่ย 3,000 นะไม่ถึง 3,000 ดิประมาณ 2,000 กว่านะครับ 2,000 ฮะ 2,000 เหรอเดี๋ยวนะผมขอคำนวณแป๊บนึงโอเคผมคำนวณออกมาแล้วปิดไป 2,700 นะทุกคนโอ้โหโคตรน้อย เฮ้ยสุดยอดสำหรับ ID นี้นะครับ ID อื่นไม่รู้นะ ID นี้ผมปิดไป 2,700 นะครับทุกคนโอ้โหปิดถูกมากนะครับเพื่อนๆปิดกันไปเท่าไหร่เนี่ยก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยไว้ด้านล่างได้เหมือนเช่นเคยนะครับทุกคนโอเคสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะแล้วไว้เจอกันนะครับคลิปหน้านะ อาจจะมี live stream นะครับตอน 1 ทุ่มนะถ้าผมว่างนะครับทุกคนโอเคครับเราไว้เจอกันนะทุกคนบ๊ายบายครับขอให้ปิดกันน้อยๆเด้อ